โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ Hello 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 นะครับ สวัสดีนะฮะ ก็ ยินดีต้อนรับสู่ Live ครูวู้ดดี้นะครับ วันนี้จะมาคุยในปัญหาที่ สาวๆ ส่วนใหญ่เจอมากที่สุดครับ คือหนุ่มๆ ไม่ตอบแชทครับ คือผู้ชายเนี่ยไม่ทักมาก่อน ไม่ตอบแชท ทักไปบางทีหายไปเป็นวัน นะครับ กับสูตรนี้ครับ สาม วิธีดึงดูดรักให้เขาทักก่อนครับ วันนี้แจกของแพง นะครับ การันตีวันนี้แจกของแพงจะทำให้ คุณเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าทันทีนะครับ จะทำให้เขามาวิ่งไล่ตามคุณทันที จะทำให้เขาอยากทักหาคุณทั้งวันทั้งคืน อยากแชท อยากไลน์ อยากโทร อยากจะแบบโอ้โหส่งข้อความส่งรูปส่งเสียงหาคุณตลอดเวลาครับ เพราะเรื่องนี้มันเป็นจิตวิทยาครับ และการที่เล่นกับจิตวิทยาคือการที่คุณเล่นกับสารเคมีในสมองครับ ถ้าคุณทำให้เขาหลั่งโดปามีนได้ ถ้าคุณทำให้เขาเกิดความรู้สึกผูกพันอยากอยู่ใกล้คุณได้เนี่ย นะครับ เขาก็จะ ทำตามที่คุณสั่ง ซ้ายหัน ขวาหัน <laughs> เอาอย่างนั้นเลยไหม <laughs> นะครับ อ่า นะครับ ใครอยากได้นะครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดใจ กดแชร์นะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งครูจะเริ่มสอนระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามานะครับ สามวิธีดึงดูดรักให้เขาทักก่อนนะครับ วันนี้ อ่า เดี๋ยวครูขอเช็คสัญญาณก่อนนะครับ ว่าภาพเสียงมาแล้ว โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดดู ในนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ จะได้เอาไว้ดูคอมเมนต์ ไว้ดูคอมเมนต์ในช่องนี้ อ่า ภาพสวยนะครับ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ทักทายเลยนะครับ ใครพร้อมเรียนแล้วกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมา ใครพร้อมเรียนแล้วกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมานะครับ อ่ะ ออนไลน์แล้วนะครับ โอ้โห วันนี้ไลฟ์กันกระหน่ำนะครับ วันนี้สองรอบนะครับ เมื่อกี้ก็เรื่อง ผมร่วงผมบาง นะ ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ สอนเพราะว่าครูเองก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสุขภาพเส้นผมนะ ใครมีปัญหาผมร่วงผมบางไปดูไลฟ์ที่แล้วนะครับ ส่วนใครครับ มีปัญหาความรักอยากให้ทักก่อน อยากดึงดูดรักให้เขาเป็นสายทักก่อนนะครับ ก็มาเจอกันในไลฟ์นี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ทักทายนะครับ ถามคำถาม หรือจะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งกุหลาบส่งหัวใจส่งอะไรก็ส่งมาได้เลยนะครับ ได้เป็นกำลังใจให้ครูวู้ดดี้นะครับ โอเค นะครับ ป่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ มาเริ่มสอนเลยนะครับ วันนี้รีบมารีบไปนะครับ คุณรู้ไหม ต้องถามก่อนว่าคุณรู้หรือเปล่า อะไรที่ทำให้ผู้ชายอยากทักผู้หญิง อืม อะไรเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เขาอยากทักก่อนอะไรเป็นสิ่งที่ มันไปกระตุ้นสัญชาตญาณอะไรทำไมกับเราเนี่ยบางทีเขาไม่ทัก เขาไม่โทรเขาไม่คุยแต่พอเขาเลิกคุยกับเราไป นะครับต่างคนต่างแยกย้ายไปปุ๊บเนี่ย คุณก็เห็นว่าเขาไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นแล้วทำไมเขาดูวิ่งไล่ตามผู้หญิงคนนั้นจัง ทำไมดูคลั่งไคล้วิ่งไล่ตามทำไมดูแบบติดผู้หญิงคนนั้นทำไมดูหลงเสน่ห์ทำไมดูทำทุกอย่างเพื่อคนนั้นได้แต่กับเราทำไมเขาทำให้ไม่ได้ นะครับ เรื่องนี้มันเป็นจิตวิทยาครับ มันจะต้องเริ่มจาก การที่คุณเนี่ย กระตุ้นโดปามีนในหัวเขาได้หรือเปล่า นะครับ อาจจะเขียนจอไปด้วยนะครับ นะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ คุณกระตุ้น โดปามีนเขาได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ อ่านี่นะครับ นี่คุณได้ทำสิ่งนี้หรือยัง นะครับ แล้วถามว่าอ่ามันต่างกันยังไงผู้ชายนะครับเวลาที่วิ่งจีบผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ตามสัญชาตญาณแล้วตาม nature ตาม สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ย สิ่งที่มันเป็นตัวตนที่ธรรมชาติได้ให้เขามาเนี่ย เขาอยากจะวิ่งจีบผู้หญิง นะครับเขาอยากจะรู้สึกว่าได้ปรนนิบัตินางฟ้าครับ เขาอยากจะมีความรู้สึกว่าได้ไล่ล่าใครคนหนึ่งเขาอยากจะจีบผู้หญิงที่มันเกินเอื้อมครับ นะฮะ ผู้ชายไม่มีใคร นะครับอยากจะจีบผู้หญิงที่ ง่ายครับ ไม่มีใครอยากจะจีบผู้หญิงที่ง่ายแล้วก็เหมือนกับเอ่อ ได้ใจเร็วเกินไปอ่าผู้หญิงที่บอกรักเขาเร็วเกินไปผู้หญิงที่แบบรู้แล้วว่าตกหลุมรักฉันแหละผู้หญิงที่แบบเออ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ปิดเกมเร็วอืมนะครับถ้าผู้ชายรู้สึกว่าได้ใจผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ง่าย นะฮะแล้วก็เร็วเกินไปเนี่ยเขาจะไม่เกิดความท้าทายเขาจะรู้สึกว่าอืมยังไงฉันอยู่ตรงนี้ยังไงเดี๋ยวผู้หญิงก็เป็นคนทักหาฉันยังไงผู้หญิงก็เป็นฝ่ายเข้าหาฉันโอเคปะ แต่ ถ้าคุณรู้ข้อนี้แล้วนะครับ คุณต้องกระตุ้นโดปามีนเขาครับคุณต้องทำให้เขาเป็นฝ่ายที่ไล่ล่าคุณแทนนะครับเขาถึงจะทักมาก่อนสาเหตุที่ผู้ชายไม่ทักมาก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเขารู้สึกว่าไม่ต้องพยายามจีบคุณก็ได้ ยังไงก็ได้ใจคุณยังไงคุณก็รักเขายังไงคุณก็ไม่ไปไหนยังไงคุณก็อยู่ตรงนั้นครับ เห็นไหม นะครับมันแรงแต่จริงนะครับ มันเจ็บแต่จริงนะครับ มันชัดแต่จริงนะครับ สวัสดีครับยูริ อ่าเหมือนจอมันจะเต็มไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวครูย่อลงหน่อย นะครับ เหมือนจะนั่งใกล้ไปด้วยไหมเราถอยนิดนึงดีกว่า นะครับเพราะเวลาขึ้นไลฟ์แล้วมันขยาย <laughs> โอ้นี่ก็ไปไกลเลยนะครับ TikTok เข้ามา เข้ามาเข้ามาจะได้ใกล้ชิดกันเข้ามาเข้ามานะครับใครมาแล้วคอมเมนต์หน่อยนะครับขอเสียงเพื่อนๆชาว TikTok หน่อยนะครับแล้วก็ขอดอกกุหลาบกดใจกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะครับ โอเคนะครับแล้วกระตุ้นโดปามีนทำได้ยังไงบ้างนะครับถ้ากระตุ้นโดปามีนนะครับอันดับแรกคุณจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย น่าสนใจครับ ข้อหนึ่งครับ คุณจะต้องสร้าง ไลฟ์สไตล์ครับ น่าสนใจครับ เห็นไหมครับ คุณสังเกตไหมครับผู้หญิงที่มีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจนะครับคนที่ถ่ายรูปลง ไอ จี บ่อยๆ คนที่เอ่อมีแบบลง story ลงโพสต์บ่อยๆมีกิจกรรมเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวทำนู่นเดี๋ยวทำนี่แล้วดูสวยดู energy ดีดูพลังงานดียิ้มเก่งหัวเราะร่าเริงเพื่อนเยอะ ดู popular พูดง่ายๆคำรวมมันคือคำนี้ดู popular นะครับดูแบบเฮ้ยมีผู้ชายหลายคนหมายปอง feeling นี้แหละครับจะทำให้หนุ่มๆอยากวิ่งจีบครับ เขาจะวิ่งไล่ตามอยากจีบคนคนนี้โอ้โหป๊อปป๊อปมากเลยอยากได้นะครับยิ่งการแข่งขันสูงยิ่งอยากได้อ่ามนุษย์เป็นอย่างนี้นะอะไรที่ได้มายากอะไรที่เป็นของสูงยิ่งอยากได้ ถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจก่อน นะฮะถามว่า แล้วมันทำได้ยังไง มีอะไรบ้างที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจครับ อ่าอะไรบ้างที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจ นะฮะ วันนี้เพื่อนๆทางบ้านดำนี่เข้ามาดูกันเยอะมากเลยนะครับพุ่งไปสี่ร้อยกว่าแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> สุดยอด ไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นนะ คุณมีชีวิตเป็นของตัวเองครับ อืมคุณลองสังเกตสิครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่ง ที่วันวันหนึ่งนั่งรอให้เขาทักมาทำไมเขาไม่ทักฉันมานะครับกระวนกระวายใจ นะครับอยากจะให้เขาทักมานะครับเชื่อผมสิเขาไม่ทักมาหรอก อะไรที่คุณอยากจะได้แล้วคุณยังรู้สึกว่าคุณไม่มีมันนะมันคือคลื่นพลังงานของความขาดครับ แล้วคลื่นพลังงานของความขาดเนี่ย มันก็จะทำให้คุณยังไม่ได้เพราะคุณยิ่งแสดงออกไปว่าฉันยังไม่มีฉันยังไม่ได้ จิตของผู้ชายนั้นเขารับรู้นะครับ ต่อให้เขาจะงานยุ่งแค่ไหน ต่อให้เขาจะโอ้โหแบบเป็นคนเป็นผู้ชายงานยุ่งเป็นนักธุรกิจเป็น businessman นะครับ ต่อให้เขาจะงานยุ่ง แต่ถ้าเกิดว่า คุณเนี่ยนั่งรอเขาทั้งวันนะ ไม่ได้ มี passion อ่าหรือไม่ได้มีชีวิตเป็นของตัวเองเลยเนี่ย แต่รอเขาตลอดเนี่ยนะครับ sense เขาสัมผัสได้ผู้ชายเขาจะรู้ครับ เขาก็จะรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนึกออกปะแต่ไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจเนี่ยมันมาจากการโพสต์ครับ โพสต์ไปเลยครับโซเชียลมีเดียครับ อย่างเช่น สมมุตินะ คุณไปกับเพื่อนคุณเนี่ยนะครับ คุณก็โพสต์จากมุมคุณใช่ปะอ่ะคุณไปกินข้าวกับเพื่อน ต่อให้คุณไปกับเพื่อนผู้หญิงไปกับเพื่อนสาวก็เถอะ เวลาคุณนั่งนะครับให้คุณถ่าย นะครับ วางนิ้วมือลงบนแก้วหรือบนโต๊ะคุณก็ถ่ายแชะ ติดมือคุณแล้วมันไปติดแก้วอีกใบหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ลงปั๊บสตอรี่นะครับเรียบร้อยครับ แค่นั้นแหละนะครับหนุ่มๆที่เขาแบบคุยกับคุณอยู่แต่ แต่คนนี้มันไม่ค่อยทักมาเขาก็จะสนใจคุณทันทีว่าเฮ้ยไปกับใครอะ คนเดียวเหรอ อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายหรือว่ามีหนุ่มที่ไหนมาจีบอย่างเงี้ยหรืออย่างนี้ เวลาไปกินข้าวครับ คุณก็นั่งกินข้าวใช่ไหมครับ ต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ไปนะเป็นเพื่อนคุณหรือคุณจะไปกับเพื่อนมันสักห้าคนสิบคนอย่างเงี้ย คุณก็ทำทีเป็นว่า เหมือนนั่งอยู่คนเดียวในฝั่งนี้ แล้วฝั่งนั้นมีคนถ่ายรูปให้แชะกับโต๊ะที่มีอาหารอยู่แล้วก็บอกว่า ขอบคุณพี่ใจดีนะคะที่พามาเลี้ยงโอ้โหแค่นั้นแหละครับพี่ใจดีพี่ไหนพี่หัวหน้าพี่ผู้ชายพี่ผู้หญิง หรือพี่ที่เป็นหนุ่มคนไหนคนคุยใหม่หรือเปล่านะครับ แค่นี้ก็จะคือมันเป็นการสร้างกระแสไงคุณเข้าใจปะ สร้างความอยากรู้อยากเห็นครับ ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันจะกระตุ้น โดปามีนของผู้ชายครับ เพราะเขารู้ว่าเขายังไม่ได้ใจคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เขายังไม่ได้ความรักยังไม่ได้ครอบครองยังไม่ได้การการันตีว่าคุณเป็นของเขาเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะยิ่งอยากได้ฟีลลิ่งนั้นครับ ถามว่าอันนี้มันเป็น ความรู้สึกผู้ชายทุกคนเลยไหมนะครับผมว่าทุกคนนะครับผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างนี้นะครับที่เวลาจีบผู้หญิงหรืออะไรเนี่ยมันอยากจะ challenge ตัวเองว่าเฮ้ยกูเนี่ยพิชิตคนนี้ได้อ่ากูนี่ได้ดาวคณะกูนี่ได้แบบดาวบริษัท <laughs> เป็นตัวท็อป มันภูมิใจครับ มันเป็นความรู้สึกกระดีกระด้าของผู้ชายนะครับแต่เมื่อได้มาแล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าได้มาแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันเป็นเจ้าของคนคนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสนใจจะตกลงทันทีนั่นเป็นขาลงของโดปามีนนะครับ นะไลฟ์สไตล์น่าสนใจมีหลายแบบนะครับ โพสโซเชียลมีเดียนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็ทำได้นะครับอันนี้อันนี้เป็นตัวที่ดีเลยนะครับ ถัดมานะครับข้อที่สองนะครับวันนี้จะไปเร็วๆนะครับคุยกันแบบสบายๆสั้นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนขึ้นข้อที่สองนะครับอ่านคอมเมนต์ดีกว่านะครับ อ่ะมาส่งกำลังใจให้นะครับขอบคุณยูรินะครับ อืมนะฮะสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็คือไลฟ์สไตล์นะครับ อ่ะ โอเค เพื่อนๆทางบ้านฟ้านะครับเข้ามาดูกันเพียบ สวัสดีคริสติน่านะครับบอกว่ามาแล้วนะครับ อ่ะติดตามนะครับอยู่อิสราเอลโอเคนะครับคุณ รตรีนะครับรตรีอยู่อิสราเอลนะอ่านอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรนะครับหรืออยู่ประเทศอะไรกันบ้างอ่ะลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกครูซิอยากรู้ว่าแฟนๆของครูวูดดี้เนี่ยนะครับเราอยู่ที่ไหนกันบ้าง โอ้หัวใจมาเต็มเลยบอกให้คอมเมนต์นี่หัวใจมาเต็มเลยนะครับ อย่าลืมดอกกุหลาบนะครับอย่าลืมดอกกุหลาบกับหัวใจนะครับหัวใจที่เป็นของขวัญที่มันอยู่บนเนี้ยนะครับหรือไม่ก็เคาะจอเคาะใจมาก็ได้นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสวัสดีอารีนะครับส่งเอ่อไอ้นี่มากันได้นะครับ Facebook มันจะมี star นะครับส่งดาวมาได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้ข้อสองครับ คือสิ่งนี้ครับ พลังแห่งความ ปล่อยวางครับ อ่า เห็นไหมครับ พลังแห่งความปล่อยวางครับ อย่างที่ผมบอกไงเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าคุณกระวนกระวายใจ นะครับอยากจะให้เขาทักกลับมาอยากจะให้เขาตอบกลับอยากจะให้เขาสนใจอย่างเงี้ย นะครับ เขาไม่ สนใจหรอก จริงๆนะคุณเคยเป็นไหมเวลาคุณคาดหวัง อยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะต่อให้เป็นเรื่องหวยก็ได้ คุณรู้เปล่าว่าคนที่ถูกหวยเนี่ยจิตวิทยาเนี่ยนะครับไม่ใช่คนที่ใจจดใจจ่อทั้งวี่ทั้งวันนะจะถูกไหมวะหยิบมาดูมันจะถูกไหมมันจะถูกไหม โอ้ยวันนี้ประกาศรางวัลต้องรีบไปดูนะครับส่วนใหญ่เนี่ย อารมณ์ดีตอนซื้อครับ วิธีถูกหวยนะให้อารมณ์ดีตอนซื้อถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้มัน happy จังเลยอุ้ยเห็นแผงหวยอยู่ซื้อนะครับส่วนใหญ่คนแบบนั้นจะถูกนะครับส่วนใหญ่มันมันเป็นวิธีนะมันเป็นกฎแรงดึงดูดนะครับ เพราะฉะนั้นกับเรื่องของความรักนี่ก็เหมือนกันถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้คนนี้มากนะครับหรือ เป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้จะใช่คู่เนื้อคู่ปะวะเฮ้ยคนนี้ใช่ปะวะหรือว่าแบบเป็นคนที่รู้สึกขาดตลอดเวลานะครับ ขาดตลอดเวลาอยากอยากมีแฟนจนตัวสั่นนะครับอยากมีแฟนจนแทบใจขาดดิ้น นะฮะอยากมีแฟนมากเหงาอยู่คนเดียวไม่ได้ เมื่อเป็นฟีลลิ่งนั้นปุ๊บเนี่ย เสน่ห์ของคุณจะลดลงโดยทันที คุณเคยเจอไหมครับ เพื่อนผู้หญิงของคุณ เคยเจอไหมอ่ะใครเคยมีเพื่อนผู้หญิงที่ พูดถึงแต่เรื่องผู้ชายตลอดเวลาเลย กดสองสองสองมาหน่อย ใครที่นะครับอ่ะเม้นได้นะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงใครที่เคยมีเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย แล้วเพื่อนคนเนี้ย นะครับพูดถึงแต่เรื่องผู้ชายเธอเธอแกแกแกว่าพี่เขาจะชอบฉันไหมวะแกทำไมเขายังไม่ตอบไลน์เลยแกทำไมเขาไม่เห็นโทรมาเลยเนี่ยเมื่อคืนฉันก็อันนี้นะทำไมเขาไม่สนใจทำไมเขาดูสตอรี่แต่เขาไม่อะไรเลย ใครเคยมีเพื่อนที่มาบ่นกับคุณแบบนี้ครับกดสองสองสองมาให้ครูดูหน่อย <laughs> นะครับ กดสองสองสองมาให้ครูดูหน่อย นะครับ แล้วคุณรู้สึกอย่างไร อืม แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่เป็นแบบนั้น นะครับ รู้สึกว่าแบบมันจะอะไรนักหนากับผู้ชายจริงปะมันจะรู้สึกอย่างนั้นบอกว่าโอ้ยช่างมันเถอะสนใจอะไรเขานักหนาถ้าเขาไม่สนใจแกแล้วแกไปสนใจเขาทำไม นะครับเรื่องนี้ครับ มันพูดง่ายนะครับ แต่มันทำยากครับ อ่า เรื่องนี้พูดง่าย แต่ทำยากครับ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยนะครับว่าทำยังไง นะ อืม อ่ะนะครับมีคนถามว่าทะเลาะกันนะครับอยู่ด้วยกันทำเหมือนเป็นฝุ่นในอากาศมาห้าวันแล้วนะครับต่างคนต่างเงียบนะครับอ่าถ้าต่างคนต่างเงียบนี่เป็นเรื่องของอีโก้นะครับ <laughs> ถ้าอันนี้ต้องไปฟังเจ็ดกฎปลดล็อกแฟนอีโก้นะครับเป็น audio book เป็นหนังสือเสียงของครูวูดดี้นะครับชุดนี้จะทำให้อีโก้ของแฟนคุณละลายนะครับเขาจะลดกำแพงลง ไอสาเหตุที่เราทะเลาะกันเนี่ยแล้วไม่คุยกันห้าวันเนี่ยต่างคนต่างเงียบเนี่ยเพราะไม่มีใครอยากเสียฟอร์มไงต่างคนต่างตั้งการ์ด ต่างคนต่างรักษาฟอร์มต่างคนต่างรู้สึกว่า แกง้อฉันก่อนดิเรื่องอะไรฉันต้องไปง้อแกก่อนนี่เห็นไหมครับมันเป็น feel นี้ ต้องไปฟังนะครับเจ็ดกฎปลดล็อกแฟนอีโก้อันนั้นจะเฉลยไปหมดนะครับ อ่ะถ้าอยากถ้าอยากฟังนะครับอยากซื้อไปฟังนะวันนี้ราคาพิเศษนะครับปกติ แปดพันเก้าร้อย แต่ในไลฟ์เนี้ยนะครับจะให้อยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เอ่อไปที่ Line นะครับ รัตรีนะครับไปที่ Line นะ Line แอส ไอ ครูวูดดี้หรือกดจากหน้าโปรไฟล์ของ TikTok ก็ได้นะครับ โอเค ข้อสองครับพลังแห่งการปล่อยวางครับ คุณลองสังเกตดี เคยมีไหมครับช่วงหนึ่งในชีวิตของคุณที่เฮ้ยไม่ได้อยากมีแฟนว่ะ เป็นชีวิตที่ตอนนี้ อยากจะทำงานอยากจะ enjoy กับเพื่อนหรือมีเรื่องเครียดกับงานหรืออยากจะตามเป้าหมายของชีวิตรู้สึกไม่พร้อมอ่ะไม่เอาอ่ะแฟนผู้ชายอะไรนะน่ารำคาญไม่เอา <laughs> เคยมีไหมช่วงหนึ่งที่เป็นแบบนี้ในชีวิต แล้วสังเกตสิ ช่วงที่เป็นแบบนี้ในชีวิตเป็นยังไงครับ เนื้อหอมหนุ่มติดตึมครับ ไอ้พลังแบบเนี้ย ยิ่งไม่อยากได้ นะครับไอ้พลังแบบเนี้ย พลังปล่อยวางเนี่ยยิ่งไม่อยากได้เนี่ยมันยิ่งมาเอาเฮ้ยทำไมเป็นแบบนั้น ไอ้ตอนอยากได้ทำไมมันไม่มากัน ทำไมไม่อยากได้อยากโสดนี่มันมากันจังเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่คุณ มันคือข้อนี้ มันไปต่อข้อสามครับ มันคือ passion เสมอครับ เห็นไหมครับเพราะตอนที่คุณเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องผู้ชาย แล้วคุณ passion กับสิ่งอื่นเนี่ย passion กับตนเอง passion กับความรักไอ้ความรักตนเองนะครับ passion กับกิจกรรมในใจตัวเองเนี่ย มันทำให้ชีวิตคุณน่าค้นหา นะครับ มันทำให้ผู้ชายเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเนี่ย ไม่ได้สนใจกับเขามากเท่าไหร่ ดูออกปะ คุณเนี่ยมีชีวิตเป็นของตัวเอง คุณเนี่ยมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง เขายิ่งอยากรู้จักคุณมากขึ้น เขายังไม่รู้เลยว่า เพื่อนคุณเป็นยังไง คุณชอบเที่ยวไหน คุณเที่ยวกลางคืนไหม นะครับ หรือว่าคุณชอบผู้ชายแบบไหนเออสเปคคุณเป็นยังไง หรือว่า ทำยังไงถึงจะถูกใจคุณ ทำยังไงถึงจะได้ใจคุณ มันคือคำนี้ ทำยังไงถึงจะ win your heart ผู้ชายทุกคนอยากชนะใจผู้หญิงครับ เข้าใจไหมครับ ผู้ชายทุกคนอยากชนะใจผู้หญิงครับ แต่พอชนะแล้วปุ๊บ พอผู้หญิงตกหลุมรักแล้วปุ๊บ ผู้ชายส่วนใหญ่จะหันหลังและเดินออกมา นี่คือ secret ครับ หลายคนเลยถามไงครับว่า ทำไมช่วงแรกนี่มัน passion จังเลย ทำไมช่วงแรกนี่เขาหลงมากเลยค่ะครู แต่พอเป็นแฟนกันได้สักระยะหนึ่งผ่านไปแค่สามเดือนไม่ถึงหนึ่งปีค่ะ เขาหมด passion แล้ว เขาเบื่อหนูแล้วค่ะ เขาไม่ไล่ตามเราแบบเดิมแล้ว เขาไม่ทักมาหาแล้ว เขาไม่โทรมาแล้ว เขาไม่ไลน์มาแล้ว เขาไม่แชท เขาไม่คุยก่อน เป็นหนูทุกครั้งเลยค่ะที่ต้องทักไปหาเขา นะครับ เพราะว่า passion ที่คุณมีก่อนหน้านั้น ที่เป็นตัวกระตุ้นให้โดปามีนเขาสูงและหลงไหลเนี่ย มันได้หมดไปครับ คุณเอา passion ไปวางไว้ที่ เขา ถูกไหม ถ้าคุณวิ่งไล่ตามเขา สนใจเขากรี๊ดเขาเมื่อไหร่เนี่ย นะครับ เขาก็จะเฉยๆคุณทันที เหมือนเอาอย่างนี้ยกตัวอย่าง ถ้าคุณกรี๊ดดาราคนหนึ่ง นะครับ กรี๊ดดาราคนหนึ่ง จะเป็นดาราเกาหลี ดาราจีน หรือดาราไทยก็ได้ตอนนี้คุณกรี๊ดมากเลย แล้วอยู่ๆดาราคนนั้นเนี่ย เขามากรี๊ดคุณแทน เขามารู้สึกว่า ซูฮกคุณมากเลยนะครับ คุณนี่เป็นไอดอลของเขาเลย คุณจะยังกรี๊ดเขาอยู่ไหม จิตวิทยาง่ายๆครับ เห็นไหมครับ คุณจะยังคลั่งเขาอยู่ไหม คุณก็ไม่แล้วป่ะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะคลั่งไคล้หรืออะไรที่มันไม่ได้ อะไรที่มันอยู่เกินเอื้อม หรืออะไรที่มันเป็นไอดอลนะครับ มันเป็นดารา มันเป็นแบบอะไรที่โอ้ไม่มีทางหรอกคนอย่างกูมันจะไปทัชเขาได้ยังไง <laughs> แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เขาลงมา กรี๊ดคุณ ตกลงมาอยู่ในเลเวลคุณเดียวกับคุณเนี่ย คุณจะเลิกสนใจเขาถูกป่ะ อืม นะครับ อ่า นะครับ สวัสดีวันใหม่นะครับ วันใหม่ใจคงเดิมส่งกุหลาบมาสิบดอกนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณอยากให้เขากรี๊ดคุณตลอด นี่มันเป็นจิตวิทยาของผู้หญิงนะ ที่ทำให้ผู้ชายไล่ตามตลอดชีวิต นะครับ ไม่ว่าคุณจะ แต่งงานแล้ว มีลูกแล้ว หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งครับ ที่เป็นหัวใจหลักที่ทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามตลอดชีวิต ที่ทำให้เขา ไม่หมด passion ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่เบื่อคุณ ที่ทำให้เขายังคงเห็นคุณเนี่ยเป็นเจ้าหญิงของเขาเสมอ นะครับ มันจะมีจิตวิทยาตรงนี้อยู่ นะครับ ซึ่งจะมี สอนไว้ทั้งหมด นะครับอยู่ในคอร์สแพ็คคู่ตัวนี้ นะฮะ นี่ อ่าเดี๋ยวขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ จะมีสอนทั้งหมดนะครับ อยู่ในคู่นี้เลย นะฮะ Love Attraction ครับ รักครั้งใหม่ วัยสี่สิบ plus ครับดึงดูดรักแท้ คอร์สนี้สอนให้คุณเป็นผู้หญิงเลอค่า โอเคปะเพราะว่าอย่างที่ผมสอนเนี่ยสามข้อเนี่ยไอ้ที่ดึงดูดรักให้เขาทักก่อนเนี่ยทำยังไงให้เขาอยากทักอยากวิ่งไล่ตามเนี่ยมันอยู่ในนี้นะ นะครับเป็นการใช้ inner power ครับ คุณจะต้องใช้กฎจิตวิญญาณในการยกระดับตัวเองขึ้นมา โอเคไหมถ้าทุกวันนี้คุณยังต้องเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามผู้ชายและเป็นคนทักไปหาเขาตลอด แสดงว่า being หรือตัวตนข้างในของคุณเนี่ยยังไม่ได้เลอค่าพอที่ทำให้เขา ร้องขอความรักจากคุณครับ แต่คอร์สนี้จะแปลงคุณแปลงร่างคุณให้กลายเป็น monster เลยให้คุณกลายเป็นโอ้แบบยิ่งใหญ่นะครับแล้วเนี่ยผู้ชายจะปรารถนาผู้หญิงแบบนี้แหละ นะครับแล้วไม่ใช่อะไรเวลาคุณยกระดับตัวเองเนี่ยเอาจริงๆนะมันจะทำให้คุณเนี่ยจุดดึงดูดคุณจะอยู่สูงขึ้นแล้วคุณจะได้ผู้ชายที่มันเหนือกว่าเดิมอะ เดิมได้แบบขี้เหล้าเมายาเดิมได้แบบคนที่เจ้าชู้เดิมได้แต่คนที่แบบว่ามาทีไรมันก็มาขอพึ่งพาเรื่องเงิน แต่พอคุณเรียนคอร์สนี้ไปปุ๊บครับมันปู mindset ใหม่หมดกลายเป็น classy กลายเป็นแบบ high value woman แล้วจุดดึงดูดคุณเปลี่ยน มันจะกลายเป็นคุณจะได้แต่ผู้ชาย high class class เดียวกับคุณเข้ามา เพราะเราจะไม่มีทางได้ความรักอ่ะเคยได้ยินคำว่าศีลเสมอกันไหมเราจะได้คนที่ศีลเสมอกันก็ต่อเมื่อเราเป็นสิ่งนั้นแล้ว นะครับมาเจอกันในคอร์สนะครับ Love Attraction จับคู่เลยเป็นโสดครั้งสุดท้ายนะครับสองคอร์สเนี้ยอันนึงเนี่ย Love Attraction มันจะเป็นสาย ตัวเอ่อ mindset คุณจะรู้จิตวิทยาความรักทั้งหมดส่วนเป็นโสดครั้งสุดท้ายคือสายเสน่ห์บริหารเสน่ห์ครับตั้งแต่การใช้สายตาภาษากายต่างๆอยู่ในงานเลี้ยงทำไง เจอหนุ่มที่หมายปองทำไงให้เขาเข้ามาทักก่อนนะครับมันจะสอนไว้แพ็คคู่นี้สุดยอด ทีนี้ในราคาเนี่ยมันเขียนไว้ หนึ่งห้าเก้าใช่ไหม เนื่องจาก วันนี้ครับมันวันที่เจ็ดพรุ่งนี้วันที่แปดครูวูดดี้ให้โปร แปดจุดแปด ตั้งแต่ณบัดนาวเลย นะครับ จาก หนึ่งห้าเก้าร้อย ครับ เอาไปเลยครับราคานี้ ทันทันทัน หนึ่งสองแปดแปดแปดครับ สุดยอด ปกติคอนแพ็คคู่นี่ไม่เคยขายต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นี่ปกติบางทีขาย หมื่นแปดพัน ด้วยนะครับแต่พอดีครั้งที่แล้วเนี่ยมัน หมื่นห้าพัน แต่วันนี้โหพิเศษจริงๆนึกออกปะมันโปร แปดจุดแปด ไงให้เพื่อนๆไงแต่ ขอแค่ห้าคนแรกเท่านั้นนะครับ แค่ห้าคนแรกนะครับนับตามลำดับการโอนห้าคนแรกครบปุ๊บปิด นะครับคนที่หกจะต้องเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอกับให้กับคนที่ไวนะครับคนที่เร็วจะได้ราคาที่ดีกว่าเสมอนะครับหนึ่งสองแปดแปดแปด โอเคไหมหนึ่งสองแปดแปดแปดโอนที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ ขอบคุณคุณวารุณีนะครับ สมเก๋บอกรำคาญนะครับ <laughs> ยูริบอกว่าผู้ชายที่เจอผู้หญิงที่ไลฟ์สไตล์ตรงกับเขานะครับเขาก็ อะไรนะเขาก็จะใจเลือกเพราะว่าเขาจะทำให้อารมณ์มาดีขึ้นหรือเปล่านะครับอ่ะก็เป็นก็มีส่วนนะครับไลฟ์สไตล์ตรงกันมันก็คุยกันง่ายมันก็ flow อะนะครับ นะครับ อ่ะทางบ้านฟ้า ต้องคอยมา refresh ทุกรอบเลยนะครับโอเคสวัสดีครับครูชูลี่ <laughs> ขอกุหลาบกับหัวใจหน่อยสิครับ <laughs> มาถึงก็ขอเลย สวัสดีนะครับคุณครูนะครับ อืม โอเคนะครับ ผู้ชายเงียบๆนั่นแหละนะครับไป โรงเรียนนะครับไปโรงเรียนผู้ชายเงียบๆแบบไปโรงเรียนเอ่อนั่นแหละ เจ็ดกฎปลดล็อกแฟนอีโก้นะครับ นะโอเคนะนี่แพ็คคู่นะครับวันนี้โปร แปดจุดแปด คุ้มสุดๆจริงๆนะครับเมื่อกี้บอกมีเรื่องอะไรมั่ง passion เสมอใช่ไหมอืม นะครับ เนี่ยสามข้อนะอ่ะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครนะอันนี้คือแพ็คคู่นะมันเป็นคอร์สแต่ถ้าเกิดใคร ที่อยากจะได้แบบ budget นะครับเอางบประหยัดก่อนตอนนี้นะครับคุณเอาอันนี้ไปเรียน นะครับ ตัวนี้ อ่าอันนี้บังนะครับ นี่ อีบุ๊กครับเอา อีบุ๊กไปอ่านก่อนนะครับ เอา อีบุ๊กไปอ่านก่อน ร้อยเสน่ห์ร้ายมัดใจผู้ชาย high class ครับ กับสั่งจิตชายตัวท็อปให้ชอบเราทันที โอเคปะ ไอตัวสั่งจิตชายตัวท็อปที่ให้ชอบเราทันทีนี่ขายดีมากนะเล่มนี้เพราะว่า เวลาที่ผู้หญิงทุกคนเจอผู้ชายตัวท็อป ผู้ชายพรีเมียมผู้ชายคนนี้แบบโอ้โห ในสเปคเลยอะแต่เอเราก็ชอบเขานะแต่ทำยังไงวะส่วนใหญ่ไปชอบก่อนทีไรเนี่ยเจ๊งทุกที ทำไงให้เขามาชอบเรา นะครับ ผมก็เลยเขียนไงสั่งจิตชายตัวท็อปให้ชอบเราทันที จิตวิทยา เพราะว่าผู้หญิงเลอค่าเนี่ยเขาดึงดูดกับเขาไม่ไล่ล่าโอเคไหมนะครับอันนี้ผมจับคู่ให้กับร้อยเสน่ห์ร้ายมัดใจผู้ชาย high class คุณเอาสองเล่มนี้ไปอ่านนะโอ้โหการันตีนะครับ ฮอตหัวกระไดไม่แห้งนะครับ เช่นเคยครับราคาที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ อ่าวันนี้นะครับโปร แปดจุดแปด ครับ โชว์นะครับหนึ่งห้าแปดแปดครับ ราคาดีมาก นะครับ ซี เอฟ ไปเลยนะครับหนึ่งห้าแปดแปดราคาดีมากนะครับแต่เหมือนเดิมให้แค่ห้าคนนะครับเพราะว่าราคาดีเป็นของคนที่เร็วโอเคไหมนะครับโอนได้เลยนะครับที่เลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่นะหนึ่งห้าแปดแปดนะครับก็ แคปจอไว้เลยอ่ะตอนนี้ใครที่กำลังจะโอนแคปจอไว้เลยเพราะเดี๋ยวกำลังจะลงไลฟ์แล้วนะครับ นะสมเก๋ส่งสติกเกอร์มาใหญ่เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ นะเพื่อนๆอ่ะแคปจอไว้เลยนะครับแล้วก็โอนเงินมาที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่เท่านั้นนะครับอย่าไปโอนบัญชีอื่นนะถ้ามีใครมาคอมเมนต์ไม่เอานะเดี๋ยวเป็นมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ส่งสลิปมาที่นี่นะครับ Line at s i KruWoody นะครับโอเคนะ แล้วเราเจอกันไลฟ์หน้านะครับก็คืนนี้ขอส่งทุกคนเข้านอนนะครับให้ฝันดีกันทุกคนนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย